โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆแฟนๆ Naraka BladePoint ทุกคนนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึง Jade ของตัวดาบคาตานะกันนะครับผมหรือว่าดาบทาชิผมขอเรียกดาบคาตานะนะครับสำหรับดาบคาตานะนะครับผมไม่น่าเชื่อว่า Jade จะมีน้อยมากนะครับผมมีเพียงสี่อย่างเท่านั้นนะครับ ตอนแรกผมนึกว่ามันจะมีเยอะกว่านี้แต่แบบเอ๊ะเวลาเล่นจริงมันมีแค่นี้จริงๆเหรอเนี่ยมาเริ่มมันที่ Soul Slash กันเลยนะครับผมฟาดฟันไปถึงดวงวิญญาณนะครับผมชื่ออย่างเท่และท่าก็โคตรเท่เลยนะครับสำหรับ Soul Slash นะครับผมจะเป็นการเปลี่ยนการชาร์จขั้นที่สองนะครับผมกลายเป็นการโจมตีแบบระยะไกลที่แบบไกลมากนะครับผม คือปกติชาร์จขั้นที่หนึ่ง กับขั้นที่สองเนี่ยเราจะฟันอยู่ประมาณนี้ อ่ะปกติเราจะฟันอยู่ประมาณนี้นะครับผมแต่ว่า Soul Slash นะครับจะทำให้การชาร์จโจมตีไกลขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองชาร์จคลิกขวาก่อนนะครับ หนึ่ง สองปุ๊บ เห็นไหมครับ ไกลมากนะครับผม <laughs> คลิกซ้าย โอเค อันนี้ก็หลักการในการใช้นะครับผมแค่กดชาร์จค้างไว้นะครับชาร์จคลิกซ้ายค้าง ชาร์จคลิกขวาค้าง แบบนี้นะครับผมแค่นี้เองนะครับ ทีนี้หลักการทำงานของมันนะครับผมชาร์จคลิกซ้าย มันคือการโจมตีแบบกว้างนั่นเองนะครับผมเหมาะสำหรับเวลาศัตรูยืนกันเยอะๆนะครับชาร์จคลิกขวาก็สำหรับ โจมตีแนวตั้ง เพื่อหวังผลความแม่นยำนะครับผมทีนี้มาดูหลักการการใช้ Soul Slash กันบ้างนะครับ Soul Slash นะครับผมออกแบบมาให้คนที่เป็นจังหวะสองเล่นนะครับก็คือเป็นคนที่เข้าทีหลังนะครับเพราะว่าถ้าคุณผู้ชมเข้าไปเป็นจังหวะหนึ่งนะครับอย่างเช่นผมเจอศัตรูเนี่ยผมเดินเข้าไปเลยแล้วผมไปชาร์จเงี้ย ไม่ได้นะครับผมไม่ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อเล่นแบบนี้นะครับอ่ะผมเข้าไปชาร์จต่อหน้าเงี้ย โอกาสที่จะโดนแพรี่มีสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นเวลาคุณผู้ชมได้ Soul Slash มานะครับมันจะทำให้คุณผู้ชมเป็นตัวจังหวะสองทันทีนะครับอย่างเช่นเพื่อนเรากำลังสู้อยู่กับตัวนั้นอยู่นะครับแล้วผมก็เข้ามาแจม ชาร์จห่างๆช่วยเพื่อนทำ damage นั่นเองนะครับก็พูดกันตรงๆเลยก็คือ Soul Slash นะครับผม ไม่ใช่ท่าที่เหมาะแก่การเข้าจังหวะหนึ่งนะครับมันคือการเข้าจังหวะสองนะครับผมก็คือให้เพื่อนเราไปสู้ก่อนแล้วเราก็เข้าไปเนียนชาร์จนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ทำไมผมถึงกล้าบอกว่า Soul Slash เป็น Jade จังหวะสองนะครับอ่ะคุณผู้ชมดูนี่นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูพลังโจมตีนะครับอ่ะผมจะชาร์จจ่อๆเลย อ่ะเห็นไหมครับพลังโจมตีห้าหนึ่งสอง ห้าร้อยสิบสองนะครับผมแต่ถ้าผมไปชาร์จห่างๆเนี่ย อ่ะดูนะครับประมาณนี้แล้วกัน อ่ะเห็นไหมครับพลังโจมตี หนึ่งพันยี่สิบสี่ นะครับผม เนี่ยผมเลยมั่นใจเลยว่า Soul Slash ออกแบบมาให้โจมตีไกลนะครับผมประมาณนี้ เห็นไหมครับพลังโจมตีเยอะกว่าเยอะนะครับผม กับการที่เราเข้าไปชาร์จมันดื้อๆตรงๆนี้นะครับ นะ โดนไม่ครบนะครับผม <laughs> เข้าใจแล้วหรือยังครับว่า Soul Slash มันเป็น จังหวะสองจริงๆนะครับผมก็คือให้เพื่อนเราเข้าไปสู้ก่อนแล้วเราก็ตามเข้าไปทีหลังนะครับผมก็คือเราเข้าทีหลังเนี่ยเราสามารถใช้ Soul Slash เพื่อขัดจังหวะศัตรูแล้วก็ทำ damage ได้อย่างแรงนั่นเลยนั่นเองนะครับผม โอเคนั่นก็คือ Soul Slash นะครับผมถ้าให้ผมให้คะแนนนะครับผม Soul Slash เนี่ยผมก็จะให้อยู่ที่ อยากให้สิบเต็มสิบเลยอะแต่ว่าให้สักเก้าเต็มสิบละกันเพราะว่าหนึ่งที่หนึ่งคะแนนที่ผมหักไปนะครับผมก็คือมันไม่สามารถชาร์จไกลได้นั่นเองนะครับผม <laughs> เพราะมันไม่แรงนะครับมันแค่ห้าร้อยสิบสองจริงมันก็แรงแหละแต่ว่า มันเทียบกับชาร์จไกลไม่ได้อะ ชาร์จไกลเป็นพันเลยอะ <laughs> นั่นแหละครับผมเลยตัดคะแนนตรงนั้นไปเพราะว่าผมอยากให้มันชาร์จใกล้ก็แรงชาร์จไกลก็แรงนะครับไม่เป็นไร เท่านี้ก็ถือว่าดีแล้วนะครับ ถ้าเผื่อว่าเราเข้ามาชาร์จตรงๆเนี้ย ไม่ได้นะครับผมมีโอกาสโดน parry แล้วมันก็ไม่แรงด้วยนะครับ เนี่ยชาร์จหนึ่งยังแรงกว่าคุณผู้ชมคิดว่าไง <laughs> ชาร์จหนึ่ง ชาร์จหนึ่งแปดร้อยยี่สิบอะแต่ชาร์จ Soul Slash ระยะใกล้ เห็นไหมครับ ชาร์จธรรมดายังแรงกว่าอีก แต่ถ้าเราชาร์จไกลๆนะ โอเคตามนั้นเลยนะครับคุณผู้ชมก็คือ Soul Slash ออกแบบมาให้โจมตีระยะไกลนะครับทีนี้มาดู Thunderstrom กันบ้างครับผม Thunderstrom จะคล้ายๆกับ เฮปต้าของกระบี่นะครับผมก็คือ หลังจากที่เราชาร์จโจมตีนะครับถ้าเรากดคลิกขวา อ่ามันจะเป็นท่านี้นะครับซึ่งท่าเมื่อกี้มันจะทำการเพิ่มเลือดด้วยนะครับผมอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมจะโดนโจมตี อยากรู้ว่ามันจะเพิ่มได้เท่าไหร่ ชึบโอเคพอ ซึ่งท่านี้นะครับผมจะสามารถใช้ได้หลังจากที่คุณผู้ชม ชาร์จโจมตีนะครับอันนี้ชาร์จคลิกซ้าย กดคลิกขวา หรือชาร์จคลิกขวา กดคลิกขวา แบบนี้นะครับเราจะใช้ต่อจาก Soul Slash ได้ด้วยนะครับนะ กดคลิกขวา มาเรามาดูดีกว่าว่ามันเพิ่มเลือดได้แค่ไหน อืมก็ก็โอเคนะเพิ่ม มาประมาณสองข้อได้ โอเคถือว่าโอเคนะครับผม ซึ่ง ข้อดีข้อเสียมันเนี่ยพอๆกันเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมย้ำก่อนผมย้ำก่อนเมื่อกี้ที่ผมทำคือชาร์จแล้วกดคลิกขวานะครับ คลิกซ้ายไม่ได้นะครับ คลิกซ้ายเป็นท่านี้นะครับต้องคลิกขวานะครับผม ชาร์จอะไรก็ได้แต่ให้กดคลิกขวา โอเคให้เป็น Thunderstorm ทีนี้เรามาวิเคราะห์กันนะครับผมสำหรับ Jade ตัวเนี้ยใช้ในการเพิ่มเลือดได้นะครับผมแต่ว่าข้อเสียของมันก็คือ การโจมตีเป็นการชาร์จทั้งหมดนะครับ ชาร์จ ชาร์จ เห็นไหมครับตัวเราน้ำเงินตัวเราตัวสีน้ำเงินทุกท่าเลยนะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะโดนแพ้ดีได้นั่นเองนะครับก็ผมก็ ให้คะแนนสักประมาณ แปดเต็มสิบแล้วกันนะครับผมคือมันหลักการเดียวกันกับ ตัว เอาลืมชื่อของกระบี่อะ เฮเฮตต้านะครับผมของกระบี่นะครับผมก็คือถ้าหากว่าศัตรูสู้กันนัวๆเนี่ยเราสามารถที่จะพุ่งเข้าไป เพื่อฮิวเลือดตัวเองได้นะครับผมแล้วก็โจมตีหมู่ด้วยโอเคถ้าศัตรูสู้กันอยู่เนี่ยเราสามารถใช้งาน Jade ตัวนี้ได้นะครับแต่ถ้าหากว่า เราใช้ตรงๆนะใช้ตรงๆแบบนี้เข้ามาหนึ่งๆเลย ครับเนี่ยมีโอกาสโดนแพรี่สูงมากนะครับผมก็ เตือนไว้แล้วกันนะครับก็คือถ้าหากว่าศัตรูสู้นัวๆนะเราใช้ได้เลย Jade เนี่ยแต่ถ้าหากว่า อยู่กันหนึ่งๆนะครับผมอย่าใช้นะครับเพราะว่ามีโอกาสโดนแพรี่สูงคุณผู้ชมก็ต้องวัดใจกันหน่อยนะครับห้าสิบ ห้าสิบ เกมต่อมาเป็น stamina strike นะครับผม stamina strike จะเป็นการคลิกซ้ายสามครั้งนะครับหนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะครับผมซึ่งในท่าโจมตีครั้งที่สามของเราเนี่ย จะกว้างขึ้นแล้วก็ทำการฟื้นฟูเลือดด้วยนะครับผมมาเดี๋ยวลองโดนโจมตีให้ดู โอเค เดี๋ยวผมจะใช้ stamina strike ใส่ศัตรูนะครับผมหนึ่ง สอง สามโอเค มันก็เพิ่มเลือดได้ระดับหนึ่งนะครับผม มันก็พอเพิ่มเลือดได้นะครับแต่ผมบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับว่าท่านี้ผมไม่เชียร์นะครับเพราะอะไรครับผมเพราะว่าการที่คุณโจมตีหนึ่ง สอง สามแบบเนี้ยมันชัดมากนะครับผมมันชัดมาก โดยธรรมชาติของศัตรูเนี่ยเวลาเห็นคู่ต่อสู้ตีหนึ่ง สอง เขาจะแพรี่รอทันทีนะครับผมอันนี้ตามธรรมชาติของ อ่า common sense ของผู้เล่นนารากะนะครับคือเวลาเขาเห็นการโจมตีหนึ่ง สองเขาจะรอแพรี่รอแล้วครั้งที่สามนะครับผมไม่ว่าศัตรูจะปล่อยหรือไม่ปล่อยนะครับคุณผู้ชมถ้าเล่นมาสักพักจะลองสังเกตได้นะครับว่าพอเวลาศัตรูโจมตีเราหนึ่ง สองเนี่ยครั้งต่อไปอ่ะเราจะชอบกดแพรี่นะครับมันเป็นเหมือนแบบ จิตสำนึกของเราเองนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นการที่โจมตีครั้งที่สามและฮิวได้เนี่ย ดีไหมดี แต่ อย่าใช้ต่อหน้าแบบซึ่งซึ่งหน้านะครับผมเพราะว่าอาจจะโดนแพรี่ได้นั่นเองนะครับ เจตัวนี้ผมก็ขอให้คะแนนสักหกแล้วกันนะครับผมหกเต็มสิบนะครับเพราะว่าข้อดีของมันคือมันฮิวได้แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับผมว่ามันมีโอกาสโดนแพรี่สูงมากนะครับ มาต่อมา Katana sap นะครับผม Jade ตระกูล Zap มาอีกแล้วนะครับก็คือการฟื้นฟูนะครับผม เอช พี หลังจากที่เราเคาน์เตอร์ได้นะครับมา เอ๊ ท่าก็เท่เลย อุ้ยพลังโจมตีเป็นพันเลยนะเมื่อกี้ โอเคครับผมนี่ก็คือ Katana sap นะครับก็ไม่ลงลึกรายละเอียดมากนะมันเป็นอาวุธตระกูล Zap นะครับส่วนตัวผมก็ให้คะแนนสิบเต็มสิบอยู่แล้วนะครับผมสำหรับอาวุธตระกูล Zap นะครับเพราะว่ามันสามารถใช้ในการฮิวเลือดได้ถ้าคุณผู้ชมเล่นคาตานะเป็นหลักเนี่ยยังไงก็ควรจะต้องมี Jade ตัวนี้ด้วยนะครับเพราะว่าใน teamfight ตอนหลังๆเนี่ยเราสามารถเอามาฮิวได้สบายเลยนั่นเองนะครับโอเคครับผมนี่ก็คือทั้งหมดของ ดาบคาตานะนะครับผมดาบคาตานะไม่มี Jade แดงให้โชว์นะครับผม โอเคครับผมที่เราพูดเยอะๆก็มีเรื่อง Soul Slash กับ Thunderstrom เนี่ยเพราะว่าอันเนี้ยมันมี เรียกว่าความลับดีไหมประมาณว่าแบบผมปรับความเข้าใจแล้วกันนะครับว่าอันนี้มันคือท่าโจมตีไกลนะครับแล้วก็ Thunderstrom ใช้ได้ฮิวได้แต่ว่าก็ต้องระวังการชาร์จประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมโอเคสวัสดีครับ